แต่ละปีนะคะแต่วันนี้สิ่งที่เมย์กำลังจะคุยกับหลายๆท่านหลายๆท่านรู้จักหลายๆสิบบริษัทที่จำหน่ายในเรื่องของอาหารเสริมแต่บริษัท Elken Global เป็นบริษัทเดียวในโลกที่ใช้หลักการที่ชื่อว่า MRT MRT คำนี้มาจากคำว่า Molecular Reform Therapy นะคะคือการดูแลสุขภาพในระดับเซลล์บริษัทไม่ได้เป็นคนคิดค้นนะคะบุคคลต้นแบบคือศาสตราจารย์ดรไลนัส พอลิงท่านนี้ได้รับรางวัลโนเบลถึงสองสาขาสาขาเคมีกับสาขาสันติภาพท่านเป็นบุคคลที่ทรงอิทธิพลในศตวรรษที่ยี่สิบแล้วเป็นคนนะคะรวบรวมหมอรวบรวมนักวิชาการรวบรวมนักวิจัยสถาบันต่างๆมากกว่า สี่ร้อย สามสี่ร้อย นะคะแล้วตัวท่านเองยังเป็นเจ้าของ Linus Pauling Institute ตัวนี้อยู่ในมหาวิทยาลัยออริกอนประเทศสหรัฐอเมริกาใครไขมันความดันเบาหวานโรคตับโรคไตโรคหัวใจแล้วก็มะเร็งนะคะไม่อยากกินยาไม่อยากหาหมอไม่อยากใช้เคมีไม่อยากเจ็บตัวไปที่นี่ค่ะ Linus Pauling อยู่ใน Oregon State เขาจะใช้โภชนาการนะคะ Micronutrients นะคะกับธรรมชาติในการบำบัดนะคะแล้วเราโชคดีมากตรงที่บริษัท Elken Global ใช้หลักการเดียวของท่านคือ MRT วันนี้มาเสิร์ฟท่านถึงตรงหน้าโดยที่ท่านไม่ต้องเดินทางไปประเทศสหรัฐอเมริกาเลยนะคะวันนี้นะคะหลักการ MRT เมย์อยากบอกตรงตรงตรงนี้เลยนะว่าสินค้าเมย์กล้าพูดเลยว่ามันเป็นสินค้าโกงความตายอ่ะเพราะว่าวันนี้คนรอบข้างเมย์ที่เป็นมะเร็ง stage สาม stage สี่ที่หมอฟันธงเลยว่ามีเปอร์เซ็นต์รอด สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ แล้วคนที่ผ่าตัดหัวใจบายพาสบอลลูนอ่ะแล้วมีเปอร์เซ็นต์แย่มากๆแต่วันนี้มันช่วยทำให้เขามีชีวิตใหม่อันนี้คือเรื่องจริงไม่ต้องเชื่อเพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีคนที่มาบอกเล่าให้ฟังว่าเขารอดพ้นจากความตายได้อย่างไรนะคะคราวนี้เรามาดูกันค่ะว่าวันนี้นะคะการดูแลสุขภาพในระดับเซลล์ก็คือการทำยังไงก็ได้ให้ร่างกายของเราเน่ะเป็นหมอในการดูแลตัวเองทำยังไงก็ได้ให้ร่างกายเราย้อนกลับไปเซลล์ต้นกำเนิดทำยังไงก็ได้ให้ร่างกายเราอ่อนเยาว์นะคะวันนี้เรามาดูกันเวลาเรามีการปฏิสนธิร่างกายเป็นเซลล์จากเซลล์เป็นเนื้อเยื่อเนื้อเยื่อเป็นอวัยวะอวัยวะสองชิ้นทำงานเป็นระบบในร่างกายมนุษย์มีทั้งหมดสิบระบบหลายๆท่านณปัจจุบันนี้เวลาตั้งครรภ์นะคะเราก็จะไปอัลตราซาวด์ที่โรงพยาบาลเพื่อดูเด็กในท้องเราในครรภ์เราว่าเออวันนี้เกิดเป็นยังไงหัวใจเต้นดีไหมอ้าวตอนนี้มีตามีแขนมีขาและอวัยวะสมบูรณ์ร่างกายเราก็พัฒนามาจากสิ่งเหล่านี้นะคะจนเป็นระบบเป็นร่างกายคราวนี้เรามาดูกันว่าอะไรล่ะเป็นเหตุผลที่ทำให้ร่างกายของเราแก่เสื่อมโทรมแล้วก็ป่วยอันดับที่หนึ่งเมย์จะบอกทุกคนเลยมาจากวัยที่มากขึ้นนั่งกันในห้องอันนี้น่าจะรวมกันอยู่ที่เป็นพันปีได้นะคะวันนี้นะหลายหลายคนพออายุมากขึ้นเป็นยังไงคะหัวเข่าเสื่อมข้อเสื่อมกระดูกผุกระดูกพรุนผมร่วงฟันร่วงทุกอย่างในร่างกายเราไม่เหมือนเดิมนะคะสายตาก็เริ่มเปลี่ยนทุกอย่างหมดเลย มาจากอะไรถ้าเป็นสุภาพบุรุษก็อาจจะมาจากการที่เราทำงานหนักสุภาพสตรีด้วยไม่ได้กินอาหารเสริมไม่ได้ดูแลตัวเองโดยเฉพาะสุภาพสตรีถ้าวันนี้เราตั้งครรภ์เรามีลูกนะคะคุณรู้ไหมว่าเซลล์ในร่างกายของคุณถ่ายทอดเพื่อไปสร้างคนคนหนึ่งเราจะไม่สามารถกลับมาเป็นได้เหมือนเดิมนะคะคนนี้วันนี้นะคะก็มาจากอายุที่มากขึ้นนะคะอันดับที่สองเขาบอกว่ามาจากอะไรอาหารที่ไม่สมดุลอาหารที่ไม่สมดุลคืออะไรประเทศไทยเป็นชาติเดียวที่กินเปรี้ยวหวานมันเค็มเผ็ดคุณรู้ไหมกินหวานเลือดข้นเลือดจางเลือดเป็นกรดเลือดหนืดมาจากเปรี้ยวหวานมันเค็มเผ็ดนะคะแล้วสิ่งที่สำคัญวันนี้หลายๆคนบอกว่ากินผักกินน้ำพริกกินน้ำพริกคืออะไรคะกะปิกะปิใส่มะนาวใส่พริกนั่นคืออะไรความเป็นกรดโซเดียมสูงพอความเป็นกรดโซเดียมสูงร่างกายเรานะคะตรงนี้มันก็จะคือก่อผลให้เกิดอวัยวะข้างในร้อนหลายๆคนกินผักวันนี้ต้องบอกว่าผักใช้อะไรเคมีเราไม่ได้ปลูกผักเองนะจ๊ะเราไม่ได้เลี้ยงปลาเองนะแล้ววันนี้หมูเห็ดเป็ดไก่เราก็ไม่ได้เลี้ยงเองเราก็คือซื้อสำเร็จรูปมาผักเรามั่นใจได้ไงว่าเราล้างสะอาดนะคะวันนี้คุณเรากินผลไม้ผลไม้ก็ชุบสารอย่างแอปเปิลนี่เราก็ชุบให้มันอยู่ได้นานๆทุเรียนนะก็ชุบที่เปลือกนะคะปลาก็ฉีดฟอร์มาลีนแช่ฟอร์มาลีนนะคะหมูเห็ดเป็ดไก่ใช้สารเคมีทั้งสิ้นวันนี้ถ้าเป็นเด็กวัยรุ่นกินอะไรมาม่าปลากระป๋องนะคะกินพวกแฮมไส้กรอกพวกนี้เป็น preserve เป็นอาหารที่ใส่สารกันบูดคุณรู้ไหมว่าเรากินต่อเนื่องอย่างนี้ทุกวันทุกวันนะคะจากสารอาหารอันดับหนึ่งที่เจ็บป่วยจากสารอาหารกลายเป็นสารพิษอันดับที่สองมลพิษทางอากาศวันนี้ออกไปค่า พี เอ็ม สองจุดห้า แล้วยิ่งหลายๆคนอยู่ในแถบโรงงานอุตสาหกรรมนะคะพวกสมุทรปราการนะคะแถบที่มีโรงงานทั้งหมดเราอยู่บ้านแท้ๆแต่มลภาวะเป็นพิษต่างๆเนี่ยมันมาจากโรงงานอุตสาหกรรมจากยางรถยนต์แล้วมันมาทุกวันเราอยู่สักสิบปีคุณรู้ไหมว่าโลหะหนักอยู่ในกระแสเลือดของคุณอันนี้คือเรื่องจริงที่เกิดขึ้นจากนั้นมลพิษทางน้ำมองไม่เห็นด้วยตาเปล่านะจ๊ะแต่พอเราใช้เครื่อง ที ดี เอส หรือ Electrolyzer Test น้ำโอ้โหคุณจะแทบไม่อยากดื่มน้ำเลยที่คุณมีมาเพราะน้ำจะมีปรอทตะกั่วออกไซด์นะคะแร่ใยหินทองแดงสังกะสียาฆ่าแมลงสารหนูอยู่ในน้ำเพียบดื่มทุกวันนะคะเกิดการสะสมไตทำงานหนักตับทำงานหนักก่อให้เกิดสารมะเร็งในเม็ดเลือดนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นความเครียดรายวันไม่ต้องเครียดก็ไม่ได้เพราะวันนี้โควิดมาหลายๆคนตกงานเศรษฐกิจพังใครจะรู้ในชีวิตนี้โรงแรมภูเก็ตปิดกันพัทยาทุกเมืองย่อมแย่ไปหมดร้านอาหารเจ๊งระเนระนาดสายการบินปิดตัวใครจะเชื่อพอความเครียดเกิดขึ้นร่างกายไม่มีสารแห่งความสุขมันก็จะหลั่งสารชนิดหนึ่งที่มันเป็นสารแห่งความเครียดตัวนี้นะคะเราจะเรียกเป็นอนุมูลอิสระตัวนี้จะเป็นตัวไปก่อกำเนิดทำให้ร่างกายของเราอะคือพอมันตึงเครียดมากขึ้นมันเป็นตัวไปเร่งปฏิกิริยาทำให้เราป่วยเร็วนะคะทำให้เราตายไวว่าง่ายหรอความเครียดนะคะจากนั้น ขาดการออกกำลังกาย หลายหลายคนนะคะหนึ่งไม่มีเวลาสองเจ็บป่วยสามวัยที่เพิ่มขึ้น อะไรแล้วแต่ หรือบางคนก็คือไม่พร้อมหรือก็ขี้เกียจพอไม่ออกกำลังกาย ร่างกายเราไม่มีการ increase ออกซิเจนออกซิเจนมันไม่ได้เข้ามาในร่างกาย พอร่างกายขาดออกซิเจนมากๆ มันก็รู้สึกล้ารู้สึกเหนื่อยนะคะ วันนี้การออกกำลังกายคือส่วนสำคัญนะคะ จากนั้นนะคะไลฟ์สไตล์ถ้าเป็นสุภาพบุรุษเมื่อก่อนอาจจะติดเขาเรียกว่าสูบบุหรี่ยังดื่มยังสังสรรค์นะคะ ถ้าเป็นเด็กวัยรุ่นณปัจจุบันนี้โอ้โหจะกิดติดในเรื่องของการเล่นเกม นอนเช้า แล้วถ้าเป็นสุภาพสตรีส่วนใหญ่จะเน้นหนักไปในเรื่องของการกินนะจ๊ะ ทั้งๆที่เรารู้ว่ากินไขมันสูง แต่เราก็อดปากไม่ได้ เสร็จแล้วเราก็จะมาบ่นว่าทำไมมันอ้วนจัง นี่ทำไมมันไม่มีการเผาผลาญ อันนี้คือไลฟ์สไตล์ของแต่ละท่านทั้งหมดส่งผลให้เกิดปัญหาสุขภาพทั้งสิ้น แต่วันนี้เราจะมีวิธีการไหนอะคะถ้าเราอยากจะกลับมาดูแลสุขภาพ แล้วถ้าทำให้คุณอ่อนเยาว์ลงไปได้สิบปีคุณเอาไหมนะคะ วันนี้ MRT ช่วยท่านได้ MRT ไม่ใช่รถไฟใต้ดินนะคะ ต้องบอกว่าจากคำว่า Molecular Reform Therapy โดยศาสตราจารย์ดรไลนุส พอลลิงจะมี step ง่ายๆเลยแค่ สี่ ขั้นตอน ขั้นตอนที่ หนึ่ง ล้างของเสียนะคะ คือของเสียในลำไส้ ขั้นตอนที่สองก็คือเคลียร์หลอดเลือดล้างหลอดเลือด ขั้นตอนที่ สาม อาหารเซลล์ สุดท้ายท้ายสุดน้ำดื่มบริสุทธิ์นะคะ เอ๊ะ แล้วทำไมมันมาเกี่ยวพันกันได้ยังไง แล้วทำไมมันมาถึงมาตรงนี้ เมย์มีคำตอบให้